เล่นของเตี้ย เล่มสอง เขียนโดย Chiffon_cake ตอนที่ยี่สิบสาม เซียน ท่าน ว่าไง คนที่ตามตูดพี่กล้าต้อยๆนั่นใครวะ อ๋อ พี่เซียนน่ะ เพื่อนสนิทกล้า ทำไมชอบมองกูแปลกๆ ยังไงวะ มองกูเหมือนเคยเห็นหน้ากูมาก่อน แต่ไม่ยอมมาทัก มึงคิดไปเองนะ เออ กูคงคิดไปเองนั่นแหละ นั่นไง มองหน้ากูอีกแล้ว ผมแม่งเป็นอะไรของผมกันวะ ผมเคยเห็นไอ้เด็กที่ชื่อทิมมานาน ยอมรับก็ได้ว่า ผมชอบมองมัน แต่ผมไม่ได้ชอบมันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆผมก็ชอบมองมันซะอย่างนั้น บางทีผมก็รู้สึกว่ามันเป็นผู้ชายที่น่ามองที่สุด และมันก็เป็นผู้ชายคนแรก ที่มักจะเข้ามาอยู่ในสายตาของผมเสมอ ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลแค่ไหน ทั้งๆที่ผมไม่เคยมองผู้ชายมาก่อนเลย นั่นคือความจริงที่ผมรู้ดีกับตัวเอง แต่ผมไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรับรู้ แม้กระทั่งเพื่อนสนิทผมอย่างไอ้เฮียกล้า หากจะถามว่าทำไมผมถึงชอบมอง ผมตอบได้อย่างทันทีเลยว่า ผมไม่รู้ ทุกวันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือไม่บางทีผมก็อาจจะไม่ใส่ใจมากพอที่จะคิดทบทวนความรู้สึกตัวเอง สถานะของผมกับมัน เรียกได้ว่าห่างกันสุดๆ เพราะมีเพื่อนสนิทที่เป็นแฟนกัน แต่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ผมกับมันคุยกันน้อยครั้งมากๆ เราทักทายกันและกันเสมอ แต่มันก็แค่ผิวเผิน เพิ่งได้เข้ามาอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น เมื่อนายท่านกับกล้าเริ่มกลับมาเจอกันอีกครั้งนี่แหละ สองคนนั้นกลับมาเจอกัน ทำให้ผมกับมันก็กลับมาเจอกันอีกครั้งด้วย หลังจากที่เจอมันครั้งแรกที่ใต้ตึกนิเทศ ผมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ชอบมองมันเหมือนเดิม ผมโคตรนึกเสียใจ ที่ผมได้พูดถึงการพูดชื่อไอจีของทิมไปอย่างนั้น เรื่องนั้นอาจจะทำให้ทิมมองผมในแง่ลบก็ได้ แม้ว่าเราสองคนจะปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกผิดนิดๆอยู่ดี เมื่อคืนผมลองโทรชวนมันออกไปหาอะไรกิน แต่คงดึกเกินไปมั้ง ทิมมันก็เลยปฏิเสธผม ผมไม่ได้ว่าอะไรมันหรอก เพราะไม่ได้ตั้งความหวังอะไรด้วยซ้ำว่ามันจะไปด้วย ถ้ามันไปกับผม มันก็คงเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะเก็บเอาไว้ เป็นความทรงจำอย่างดีนั่นแหละ ขอวนกลับไปที่บรรทัดแรกอีกครั้งหนึ่ง ผมแม่งเป็นอะไรของผมกันวะ วันนี้ตอนบ่ายไม่มีเรียนนี่ วันศุกร์ที่แสนจะสุขีกำลังเริ่มต้นขึ้น ผมทักไอ้กล้าที่เดินมาเรียนด้วยสภาพเหมือนอีกนิดก็ปลิว เมื่อคืนแม่งโดนเชี่ยท่านจัดหนักมาชัวร์ๆไปนิเทศกันเปล่า เพื่อนผมลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูด ไปทำไมวะ อ้าว มึงไม่ไปหาแฟนมึงเหรอ กูหมายถึงมึงอะ มึงไปทำไม ผมเงียบกริบ เพราะผมให้คำตอบมันไม่ได้ ปกติแล้วผมไม่ใช่มนุษย์ที่สงบปากสงบคำเช่นนี้ ฉะนั้นผมจึงโดนไอ้กล้าหลีตามองอย่างจับผิด หมูหันกับตรงมันเล่าให้ฟัง เริ่มมาแบบนี้แปลว่าอีกนิดกูคงโดนล้อชัวร์ๆมึงเล่น อาร์ โอ วี กากลงไปมาก เพราะมัวแต่ปกป้องฮีโร่ในเกมของทีม มัวแต่นอนกกผัวอยู่ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรงั้นสิ วิธีการเอาตัวรอดคือชิงแซะเพื่อนก่อน ซัด กล้าโวยทุกครั้งเวลาที่ผมพูดอะไรที่มันดูไม่แมน ออกหน้าออกตาเกินไปแล้วนะมึงอ่ะ กูออกหน้าออกตาอะไรวะ มึงชอบน้องมันใช่ไหม เปล่า ผมตอบทันควัน แต่เสียงที่ตอบแม่งโคตรจะดังผิดปกติ หรือแค่สนใจเหรอ ก็ แสดงว่าสนใจ กล้าสรุปเอาเอง มึงต้องสู้หน่อยนะ ทีมอาจจะดูเป็นคน friendly แต่มึงอย่าลืมว่ามันเป็นลูกเต้าเหล่าใคร มึงกำลังให้กำลังใจกูอยู่ หรือกำลังพูดจา
Sample complete. Ready to continue?